ฮัลโหล
คอยตั้งนาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เรื่องจ้าเอ๋อะตามเจอเปล่า
นี่แหละวันนี้ตั้งใจมาบอกยายแล้วเนี่ย
อุ้ยเหรอ
อืม
ว่าไงไม่ดีฮะไม่มา
ทำไมถึงคิดว่าอย่างนั้นนะ
เขาคงไม่มามั้ง
ทำไมอ่ะ
ก็มันนานแล้วนี่ นานแล้วคงไม่อยากมาแล้วมั้ง
ทำไมถึงคิดว่านานแล้วเขาคงไม่อยากมา
เขาอาจจะ ไม่คุ้นเคยกับเราอ่ะ
อืม
เขาไม่คุ้นเคย อาจจะไม่ผูกพันอย่างเงี้ย ใช่ไหม เพราะเราพูดแล้วเขาฟังว่า
บอกให้เขาฟังครับผม
เขาว่าไงมั่ง
เต้ย เต้ยอัดคลิปมาบอกคุณยายด้วย ฟังนะ ให้ฟังว่าลูกชายพูดว่าอะไร
อืม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นสิ
ถ้าสมมติเขาปฏิเสธล่ะ
ก็ไม่เป็นไร
เหรอ
ก็เขาไม่มีความผูกพันกับเราอ่ะ มันเลิกกับเขาไปตั้งแต่ย่ามัน ให้ย้ายไปแล้ว ให้ค่ารถสี่ร้อยกลับกรุงเทพไม่ต้องกลับมาหาลูกอีก
อืม
ไม่ใช่คิดถึงลูก ห้าวันสิบวันแล้วกลับมาอีกนะ
เอาวางไว้แบบนี้เห็นไหม
เห็น
อ่า โอเค อันนี้เต้ยนะ
อืม
นี่พี่เมย์ นี่คุยโทรศัพท์กับเขาอยู่
อืม
อ่ะ หายใจเข้าลึกๆนะ
อืม
แล้วค่อยๆฟังนะ แกก็ป่วยอัมพฤกษ์ครับ พี่ พี่จ๊ะเอ๋
อ่าฮะ
ครับ แล้วก็ไปไหนไม่ได้เลย
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้เนี่ยก็เลยติดต่อมาขอทางรายการให้ช่วยตามหาลูกชายให้หน่อย
อ่าฮะ
คือ คือตั้งแต่ เอ่อ เลิกกับอดีตสามีมาเนี่ย ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ ได้เจอลูกชายอีกเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมไม่ไม่จริงอ่ะเขามีโอกาสจะมาแต่เขาเขาไม่คิดจะมาเขาทำไมเขาทำไม่รู้เขาก็รู้อยู่ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงคือ โอ้จริงๆถ้าเขาจะหาก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรอะครับเขาไม่ได้มีเจตนาจะมาเขาเจตนาจะมาตอนที่เขาแบบไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ
เลยเหรอพี่จ๊ะเอ๋
แล้วผม สำหรับผม แต่ว่าผมอกตัญญูหรืออะไรผมก็ไม่ไม่ทราบเพราะว่าเขาหนึ่งเขาก็ไม่ได้เลี้ยงผมมาแล้วเขาก็ไม่ได้มาแสดงตัวไม่ได้ เออช่วยส่งเสียค่าเล่าเรียนหรืออะไรผมกู้เรียนเองร้อยเปอร์เซ็นต์จนผม จบอะไรของผมเองมาได้แล้วก็ คือยังไงอ่ะผมก็ติดต่อเขาไม่ได้แล้วเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนหน้าตายังไง
อืม ๆ
สิ่งเดียวที่ผมทำได้ก็คือผมก็บวชให้อุทิศส่วนกุศลให้ทุกครั้งที่ผมไปทำบุญผมก็อุทิศให้เขาเพราะผมคิดว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วผมก็อุทิศให้นี่แหละคุณมณีรัตน์นี่แหละ
อืม
จะนามสกุลอะไรผมไม่ทราบแหละที่เขาให้กำเนิดผมมาผมก็อุทิศกุศลให้ผมถือว่าผมได้ตอบแทนในส่วนตรงนี้ไปแล้วไง
อือ
คือพ่อผมมาเขาก็แบบ
อ๋อ
คือคนเมาอะครับ
อาๆ
อ่าคนเมาเขาก็แบบอารมณ์รุนแรง
ๆ ๆ ๆ อือฮึ
ไม่ได้สนใจอะไรใครอยู่แล้ว
นั่นก็อาจจะเป็นอีก หนึ่ง สาเหตุอะนะพี่นะ ที่ที่เขาไม่กลับไปหาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แบบแม่คงอยู่ไม่ได้แล้วก็ผมไม่มีใครอยู่กับบ้านผมได้ก็ตรงนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะ
อืม ใครโทรมา
ลุง
ครับ
มันอยู่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเอาจริงอะ
เหรอ ไม่เกี่ยวเออ
ถ้าคนมีใจคือคือผมก็มีลูกเนาะ
โอเคไหม ครับตอนนี้แม่โอเคไหม
คือถ้าเราอยากเจอลูกอะเราก็แค่ขับรถมาหาหรือหรือนั่งรถมาหรือทำยังไงก็ได้มันมันมีวิธีเยอะแยะครับไม่ได้ปล่อยให้ลูกโตมาแบบสามสี่สิบปีแล้วสี่สิบกว่าปีแล้วนี่สี่สิบกว่าปีอะถูกไหมล่ะผมอายุสี่สิบกว่าไม่ใช่ว่าปล่อยลูกไปสี่สิบกว่าปีแล้วเอออยากเจอลูกมาวันนี้มันสี่สิบกว่าปีเลยนะ
ไหวไหม อืม อืม ครับ ใช่แหละ
<laughs>
ๆ
ชะตาแกล้งฉันอ่อนล้า เหตุผ่านมาสุดใจฝืน โอ้อดีตช่างขมขื่น อยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทาง
เออมันไม่ make sense ไหมครับมันเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันกว้างไกลอ่ะพอเราจับไลน์มันใช้ได้มากันเป็นตั้งสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีอ่ะมันโทรมันก็โทรได้มันอะไรมันก็มันติดต่อมันติดต่อ
เอ่อ อะ ก็
ก็มันได้ไม่เป็นอ่ะทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะ
ได้ครับไม่ได้ว่าติดต่อตอนที่ นั่นแหละทุกๆครั้งอ่ะเอาจริงนะผมขอโทษเลยนะผมไม่ได้ว่านะโทรมาคือ
โทรศัพท์ใช้ไม่เป็น ขนาดกดเข้ามาเครื่องนี้ยังกดไม่ถูกเลยเปิดยังไงฮะระหว่างไอ้กดเล็กอะช่วยกดให้
ขอเงินอย่างเดียวเลย โอ้ ขอเงินอย่างเดียวจริงๆผมไม่โกหกนะผมผมไม่ได้ว่าให้ไม่ได้นะผมให้ได้นะแต่ว่าคือเราเสียสุขภาพจิตนะคือคนที่คิดว่าเป็นคนให้กำเนิดเรามาอยู่ดีหายหายไปเลยคิดว่าตายไปแล้วพอที่บ้านก็บอกว่าอืมตายไปแล้วไม่อยู่ละเราก็อ่ะทำใจละที่บ้านเราแล้วอยู่วันดีคดีโผล่ขึ้นมานี่แม่เองนะแม่ลำบากแม่ป่วยเป็นอยู่สิบกว่าโรคแม่ขอเงินได้ไหมเฮ้ยผมก็
อืม
เฮ้ยไม่เคยขอตังค์
เอาละสิทำต้องทำยังไงดีอะ
อา
ไม่เคยขอ
คือผมขอแบบไม่เจออย่างนี้ได้ไหมครับแต่ว่าผมกตัญญูก็คือผมขอแค่ครั้งเดียวอะ
ไม่เคยขอ
เต้ยเต้ยว่าเต้ยว่าทุกคนมีเหตุผลครับ
ผมก็
เต้ยไม่ตัดสินในมุมของพี่เอ๋
ผมก็ไม่ไม่อยากจะแบบ ไม่อยากเสียใจอะไม่ผมไม่รู้ว่าผมอาจจะไปแล้วผมอาจจะเสียใจหรือไม่เสียใจหรือมันยังไงแต่ว่าผมคิดว่ามันมันบางอย่างมันจบไปแล้วอะครับมันหนังมันจบไปแล้วเราไม่ต้องเอามาทำต่อก็ได้
เขารับไม่ได้ ฟังก็รู้แล้ว
ณตอนเนี้ยพี่ พี่เต้ย เอ๊ยพี่เอ๋ฝากเต้ยไปบอกแกได้ไหมล่ะว่า
เขารับไม่ได้
เนี่ยครั้งสุดท้ายที่จะได้คุยกันหรือจะติดต่อกันเนี่ยเนี่ยอยากจะพูดอะไร ไปถึงแกผ่านเต้ยไหมครับ
อืม ก็ขออะไรอะครับก็พูดอะไรใช่ป่ะ ผมก็คงพูดเหมือนที่ผมพูดกับย่าผมนั่นแหละครับว่าถ้าวันหนึ่ง เราจะแบบต้องจากกันไปก็ไม่เป็นไร ก็ขอให้แบบจิตสุดท้ายเนี่ยอืมคิดถึง พระพุทธเจ้าไว้อาจจะแบบ อยากให้คิดถึงพระพุทธองค์ไว้อะครับสิ่งสุดท้ายเราจะได้ไปสุคติไงไม่งั้นเดี๋ยว เรามัวแต่เครียดเรามัวแต่เจ็บป่วยคือ อยากให้ฝึกมรณานุสติไว้ดีกว่าเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาเราเหลือน้อยอยากให้ฝึกมรณานุสติครับเราก็ จะได้ไปสู่สุคติ มันมันทุกอย่างมันสมมุติขึ้นมาหมดอะครับเป็นแม่เป็นลูกกันทุกอย่างมันสมมุติหมดเลยเรามีหน้าที่ของเรา เราเกิดมาเราทำอะไรเราก็ทำให้ดีที่สุดแค่นั้นเองครับก็ขอให้เขา สุขสงบใน วิสุดท้ายของเขาแล้วกันเพราะว่า ผมก็ไม่ใช่หมอผมก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ
ครับ
ให้กำลังใจเขาอย่างนี้เหรอเขาก็ ผมไม่รู้เขาจะอินกับผมหรือเปล่าไงก็คือ ผมก็ให้กำลังใจเขาเต็มที่นั่นแหละครับในฐานะที่ ก็ เป็นลูกคนหนึ่งอะประมาณนั้นเลยครับ
ประมาณนี้
เขาบอกแล้วเขารับไม่ได้เนาะ
อืมเต้ยไม่แน่ใจเต้ยตัดสินในมุมเขาไม่ได้เหมือนกันแต่เต้ยก็ต้องเป็นคนกลางเนาะแม่เนาะ
อืม
เต้ยก็ต้องเป็นคนกลางที่รับฟังทั้งสองคนเหมือนกัน
อืม
อย่างอย่างประเด็นเรื่องเอ่อเล่นไลน์ใช่ไหมทำไมครับแม่ไม่ติดต่อผ่านทางไลน์มา
อืม ก็มันเล่นไม่เป็นอ่ะ
เอ่อ ก็ในมุมของแม่แม่ก็บอกว่าเล่นไม่เป็น
ทำอะไรไม่เป็นเลย
แล้วก็เรื่องของที่ว่าเอ่อ ติดต่อไปขอเงินเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริง ไม่จริงไม่เคยขอตังค์แล้วไม่ได้โทรนานแล้วเพราะเบอร์โทรไม่มี ไม่เคยขอตังค์เลย
สมัย แม้แต่ครั้งเดียวเลยเหรอ
ใช่ไม่เคยขอตังค์เลย
แล้วใครล่ะที่โทรไปขอตังค์เขา
ไม่รู้
ไม่ใช่แค่ช่วงนี้นะแม่ อะตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเลยอะยี่สิบสามสิบปีที่แล้วอ่ะ
เคยมีอยู่ครั้งเดียวที่ที่ขอขอย่าเขาอ่ะ เคยขอครั้งเดียว แล้วย่าเขาส่งให้สองพันแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกัน เพราะบอกเขาบอกว่าห้ามโทรมาอีกถ้าถ้าช่วยแล้วจะไม่ต้องโทรมาอีก
เหรอ
ก็เลยไม่โทร ได้ครั้งหนึ่งมั้งรู้สึกจะสองพันเนี่ยแล้วก็เลิกโทร แล้วเบอร์โทรมันก็หายตอนย้ายบ้าน
แล้วที่บอกว่าได้คุยกันตอนที่เขารับปริญญาเสร็จ บอกว่า
อ๋อไม่ได้คุย
อ้าว
ยังไม่เจอตัว
ไม่ใช่ แม่บอกว่าได้โทรคุยกันตอน ตอนที่เขารับปริญญาเสร็จอะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาติดหนี้เป็นล้านๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนั่นตอนนั้นยังเรียนทำงานอยู่ที่สหนิยมมั้ง
เออ นั่นแหละ ก็คือติดต่อกันได้ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ ไม่มีเบอร์โทรศัพท์
แล้วตอนที่คุยกับเขาที่ที่ที่เขาบอกเขาเป็นหนี้เป็นล้านนะอันนั้นโทรไปเบอร์ไหน
จำไม่ได้
แต่ว่าได้โทรคุยกับจ๊ะเอ๋ถูกไหมอ่า
เออมันนานแล้วอ่ะ
อืม อันเนี้ยมาฟังตรงเนี้ยมัน มันปลายทางแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
มันวันเนี้ยมันปลายทางแล้ว
อืม
ปลายทางในมุมที่ว่า เขาก็ตัดสินแม่
เขากลัวเราจะพึ่งเขา
ไม่รู้ หมายถึงว่าตอนนี้ที่เต้ยกำลังจะบอกคือ ณ ตอนเนี้ยมันปลายทางแล้ว เขาก็ตัดสินแม่ในมุมของเขา
อืม
แม่ก็ ก็มีอีกมุมหนึ่ง
อืม
ที่ ที่อยากจะบอกลูกชาย แต่ว่าทางนี้ทางนั้น ณ ณ วันนี้เนี่ย เขาอาจจะยังไม่พร้อม หรือว่าเต้ยไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมา
อืม อืม
เนาะ เต้ยก็ไม่รู้ แม่ก็อาจจะรู้ หรือว่าแม่อาจจะลืมเลือนไปหรือเปล่า หรือเต้ยไม่รู้ เต้ยก็ไม่ตัดสินในมุมของแม่เหมือนกัน เต้ยก็ไม่
อืม
ไม่ยัดเยียด
อืม
ในสิ่งที่เขาเอ่ยมาแล้วแม่ปฏิเสธ
อืม
เต้ยก็ไม่ยัดเยียดว่าแม่โกหก เนาะ เอ่อ เอาเป็นว่าวันเนี้ยเต้ยเอาคำตอบจากพี่จ๊ะเอ๋มาบอกแม่ละ
อืม
ในมุมที่แม่คิดว่ามันไม่ใช่หรือมันไม่ถูก หรือว่าแม่มีอะไรอยากจะบอกลูกชายผ่านทางนี้ไหมครับ
อืม
ไม่มีเลยเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้จะบอกอะไรอ่ะ
ไม่อยากจะแก้ต่างในมุมที่เขาเข้าใจผิดเหรอ ในมุมที่แม่คิดว่าเขาเข้าใจผิด
ไม่รู้สิไม่รู้จะจะจะพูดยังไงนึกไม่ออกอ่ะ แต่เขาไม่รับหรอกดูก็ ดูทีท่าก็ดูแล้วเขาไม่รับหรอก มันนานแล้ว
แล้วในมุมของแม่แม่ไม่อยากจะบอกอะไรถึงเขาหน่อยเหรอ
สี่สิบกว่าปีแล้ว ก็เขาก็บอกมาหมดแล้วไง
เขาบอกแม่มาหมดแล้ว แต่แม่ไม่อยากบอกเขาเหรอ
อืม แต่เขาก็พูดถูกตรงที่ว่าเราหายเต๋อ
ก็นั่นน่ะสิ
พอไม่สบายแล้วเสือกมาเรียกได้
ก็เข้าใจในมุมเขาใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม
พอถ้าเกิดเราโทรไปเดี๋ยวก็หาว่าเราอยากจะพึ่งพาเขา ก็ไม่ต้องโทร
อืม
ไม่ต้องติดต่อเหมือนกับอดีต ไม่รู้จักกัน
เราโกรธหรือเปล่าเราน้อยใจหรือเปล่า
ไม่ไม่โกรธ
แม่เข้าใจเขาไหม
เขา เขาก็ต้องมีเหตุผลของเขาอ่ะ
อืม
เราจะไปพึ่งเขาได้ยังไงเราไม่เคยเลี้ยงเขาเลยอ่ะ ไปพึ่งพาเขาได้ยังไง ก็ต้องละอายใจ
แต่ไม่เป็นไรแม่เอาไว้ว่าในอนาคตมันอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นก็ได้แต่ระหว่างเนี้ยที่เราที่เรา เอ่อมีโอกาสเออก็ก็ใช้เวลาทำใจไปก่อนแต่ว่าระหว่างนี้เนี่ย
ทำใจ
เอ่อ ที่เรามาเจอกันเนี่ย เดี๋ยวทีมงานอีเต้ยอีจันก็จะดูแลแม่
อืมอืม
ไปก่อน
ขอบคุณมากนะ
ครับในในเขาเรียกว่า ใน part ที่พอจะเป็นไปได้อย่างนี้ดีกว่าเนาะ
อืม
ใน part ที่พอจะเป็นไปได้สักเล็กสักน้อยอย่างที่เต้ยบอกว่าเอ่อมูลนิธิเพจอีจันเนี่ยที่เต้ยไปเล่าให้พี่จันฟังให้ไปเล่าให้มูลนิธิฟังเนี่ยนะเขาก็ช่วยเหลือคุณแม่เรื่องแพมเพิร์สเรื่องอ่า
อืม
วีลแชร์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเอ่อก็มี ลูกเพจ อีจัน ลูกเพจอีเต้ยอีจันเนี่ย
อืม อืม
ที่บริจาค เงินมาให้คุณแม่
อืมอืม
จำนวนหนึ่งผ่านทางมูลนิธิเพจอีจัน ทีเนี้ยมูลนิธิเพจอีจันก็จะดูแลแม่
อืม
ใน part ที่พอจะเป็นไปได้ในเรื่องของพวกทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งแพมเพิร์สที่จะต้องใช้ในรายเดือนและก็ค่ากับข้าวนิดๆหน่อยๆอาจจะได้แบ่งเบาภาระคุณลุงไปได้บ้าง
อืม
และแม่ก็จะได้มีกำลังใจ
อืม อืม
ไม่ได้เยอะมากมายอะไรหรอก
อืม
เออเอาแค่พอสมทบกับเงินคุณลุงแล้วไม่ลำบากในการหากินหาเคี้ยว เนาะ
อืม
จะได้ไม่ต้องแบบโอ้มาคิดหนักใจลูกก็ปฏิเสธแล้วก็เงินกินข้าวก็ต้องมาเจียดมาหาแต่ละวันก็ลำบากอีก
อืม ลำบาก
เอาเป็นว่าทีมงานเป็นกำลังใจให้ในส่วนที่พอจะเป็นกำลังใจให้ได้นะคุณแม่นะ
ดีมากๆเลยนะ
นะครับโอเค
จ้ะ
แล้วหลังจากนี้ก็ดูแลกันไปยาวๆเท่าที่จะเป็นไปได้
จะไม่ลืมพระคุณเลย หนูดีมากๆเลยเนาะ
เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้
ดีมากๆเลย
ครับ
ถ้าไม่มีหนูป้าก็แย่เนาะ แม่ตายแน่ถ้าไม่มีหนู
อย่างน้อยๆลุงก็จะได้หายเหนื่อยนะไม่ต้องแบบโอ้ย
ยังอุตส่าห์มาดูแลเนาะ
โอ้
จิตใจประเสริฐทั้งสามคนเลย
โอเคเป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้คุณยายนะอืมลูกเพจก็เป็นกำลังใจให้อยู่นะ
ดีทั้งสามคนเลย
นะครับโอเค
อุตส่าห์มาเที่ยวไร่เที่ยวคือ ขอบคุณมากนะลูกนะ
อ๋อ คร
ขอบคุณทั้งสามคนเลยที่อุตส่าห์ดูแลแม่
ับด้วยความยินดีมากๆด้วยความยินดีมากๆขอบคุณ ลูกเพจอีจันขอบคุณมูลนิธิเพจอีจันเนี่ยเลย
ขอบคุณทุกคนกับเพจอีจันด้วยเถอะจะไม่ลืมพระคุณเลย
อย่างน้อยก็ใจชื้นขึ้นมาได้หน่อยนึงเนาะ
อืม
ไม่รู้ว่าอนาคตลูกชายจะอาจจะเปิดใจก็ได้แต่ระหว่างที่เรารอการเปิดใจที่ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่เดี๋ยว ทีมงานอีเต้ยอีจันมูลนิธิเพจอีจันดูแลแม่ไปก่อน มันอาจจะไม่ใช่เงินจำนวนมากมายอะไรหรอกแต่ว่าก็พอประคับประคองกันไปไหวนะ
แต่มันก็มีค่า มีค่ามากสำหรับคนจน
โอเค แม้จะถูกปฏิเสธจากลูกชายแต่การยอมรับความจริงและอยู่กับมันคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับยายนีแล้วนะครับ การช่วยเหลือประคับประคองอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่ทางมูลนิธิเพจอีจันและเพจอีเต้ยอีจันสามารถช่วยเหลือคุณยายให้มีกำลังใจสู้ต่อแม้ว่าปาฏิหาริย์ครั้งนี้มันจะไม่สมดังหวังก็ตามนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้